สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะกล้องระดับนะคะยี่ห้อ Precision ค่ะรุ่น AL 32 ค่ะ สำหรับกล้องระดับนะคะยี่ห้อ Precision นะคะรุ่น AL 32 นะคะค่ะรุ่นนี้นะคะจะมีกำลังขยายอยู่ที่ 32 เท่าค่ะ สามารถส่องได้ไกลนะคะ 400-500 เมตรค่ะ จะมีระบบอัตโนมัตินะคะบวกลบ 15 ลิปดาค่ะ จะมีโครงสร้างกันน้ำนะคะ IP54 ค่ะ มีจานองศาอ่านมุมราบนะคะ 360 องศานะคะ ตัวกล้องนะคะผลิตจากอลูมิเนียมอลลอยนะคะ แข็งแรงทนทานค่ะ ความไวของฟองกลมนะคะจะอยู่ที่ 8 ลิปดาค่ะ ส่วนประกอบของตัวกล้องนะคะก็จะมีฐานกล้องนะคะ ฟุตสกรู3เสาสำหรับปรับลูกน้ำฟองกลมค่ะ จานองศานะคะ ตัวปรับซ้ายขวาค่ะ กระจก2ลูกน้ำฟองกลมนะคะ แล้วก็ลูกน้ำฟองกลมค่ะ เลนส์2เส้นสายใยนะคะ เล็งหยาบค่ะ ตัวปรับโฟกัสนะคะ อุปกรณ์ที่จะได้ไปพร้อมกับตัวกล้องนะคะ จะมีพร้อมขาตั้งกล้องและไม้สตาร์ฟ4 เมตรค่ะ สินค้านะคะรับประกัน 1 ปีค่ะ ฟรี calibrate 2 ครั้งใน 1 ปีนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าได้ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันค่ะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิสโซซอยบางนาตราด 23 หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ 02-103-4542 ค่ะ ขอบคุณค่ะ